ตัวร้อยยิงเด็กแม่ตัวมั่ว
เอาอันนี้ลงก่อนไหม
เดี๋ยวเอารถไถมาดันให้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลุงพร
ให้มั้ง
ปิดฝากระโปรงก่อน
ตั้งตู้ก่อน
เอาไม่มีดอกด้วย
ลอง
อ้าว ช่างโชคอ่า ซ่อมมาคลาสแล้วนะครับอ๋ออ๋อ ขับโดยลุงพรครับ โอ้ลุงพรลองเบรกดูด้วยนะ
นี่ เจ้าคุณจูนะครับขับคิ้วลุงพรครับ อ่าลุงพรเป็นคนขับนะครับ
อ่าลุงพรนี่ แน่นอน ลองเบรกดูลุง อ๋อเบรกมือ
เอาเบรกมือเอา
เออลุงพรแน่นอนแต่ว่า ลุงพรใช้เบรกมือเนี่ย
เบรกตีนเบรกตีนไม่มีเอา
เบรกอ๋อเบรกตีนไม่มีนะครับมีแต่เบรกมือ
เบรกมือยังมี เบรกมือเกียร์อยู่เกียร์อยู่เกียร์เกียร์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลุงพรเดี๋ยว เดี๋ยวให้ลุงพรเบรกให้ดูครับ เดี๋ยว เอาให้ลุงพรขับแล้วเบรกให้ดูครับ โอ้นี่เบรกมือครับ <laughs> ใช้เบรกมือนะครับ เดี๋ยวไปเช็คที่โน่นไปเช็คที่ร้านช่างโชค ช่างยิ้มเลยครับมีเบรกมือ <laughs> จะได้ไม่ต้องลาก ได้คันนี้คันแรงลากแน่นอนเลย โอ้ว่าจะทำคอนเทนต์สักหน่อยเบรกมือติดเฉย <laughs> อ่าลุงพรแน่นอนครับ เบรกมือ โอ้ลุงพรเก่งแท้ลุงพร
ต้องใช้รถไถเลย
นี่
คนขับจะคือไหม
<laughs> ลุงพรแน่นอนจริงๆ อ่าปิดการขายนะครับนี่ พี่มิก <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวไปเองเบรกไม่อยู่เด้อ
จะซื้อมาไอ้คนสีแดงไอ้ตัวสีแดงนี่แหละ
ทำสัญญาซื้อขายแล้วนะครับท่านผู้ชม
เราเดียวออกได้ เอ็นลังไปรถ
รถหนักรถหนักหนักเหล็ก <laughs> ขอสามชาติหน่อยครับ <laughs> ที่เราก็
ตาวิลาศอะไรนี่แหละ
ถูกใจไหมป๋า
ถูกใจมากๆเลยครับ
อ๋อถูกใจมากๆเลยครับโอ้ขอบคุณมากๆครับ
เครื่องไม่ฝัน รถ รถ รถโบราณอย่างเงี้ยหายาก
<laughs>
ไม่คันซีมันมันมันได้ด้วย ก็จ่ายตังค์เร็ว
นะ อ่าจ่ายตังค์ให้เท่าแก่
เหลือสิบสาม
เดี๋ยวไปเช็คเบรกร้านช่างโชคอันนี้ใช้เบรกฉุกเฉิน
<laughs>
ใช้เบรกฉุกเฉินไปก่อน
เอา
ช่างโชคมีแตรลมด้วยช่างโชค
นี่นี่มารับตังค์
อ่าครับผม
ใช้เบรกฉุกเฉินก่อนฮะช่วงนี้
อันนี้แสนนึงเด้อ
ครับผม เดี๋ยวนับ
ห้าสิบสามหน่อย
พี่มิกวันนี้ได้ตังค์สองคันแล้วโอ้
ลุงพรลุงพรมาปิด ลุงพรมาปิดการขายเร็ว
พี่มิก
ครับ
เมื่อเช้าไปส่ง
ได้สามครับ สาม
สามเลยโอ้
ช่วงล่างด้วยหนึ่ง
เยอะ วันนี้วันดีเนาะหมานหมาน
เอ้าวันวันวันอะไรแล้ววัน
โอ้
วันออกพรรษาวันจันทร์เนี่ยเลิกดีวันจันทร์
วันวันออกพรรษา
เลิกดีวันจันทร์วันออกพรรษา พี่มิกจัดไปแล้วสามชิ้นงาน
นี่มันเขียนอีกไหมพยาน
อาลุงพรเซ็นเลย
เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นพยานแล้ว
เอาเป็นแล้ว
แค่นี้เนาะ
อาช่างโชคเซ็นหน่อย พยาธิอ๋อ
เซ็น
มือสั่นบอก
มือสั่นอ่าเดี๋ยวให้ลุงพรถ่าย
เนี่ยออกพรรษาวันนี้เลยช่างโชค
พระบอกว่าพรุ่งนี้
อ๋อ
เนี่ยเขียนเลย
คุยกับพระแล้วเมื่อเช้าพระบอกว่าพรุ่งนี้นะ
อ๋อ ชื่อตัวเองอ่ะ เอาคิดลองนับได้ได้ได้สามสิบไหม
โอ้แขกไม่ได้รับเชิญมัน
นี่แหละนี่แหละต้องดีแล้ว
อันนี้เท่าไหร่
สามสิบ ถ้าหมาไม่มองนะไม่มีราคาถ้าหมามองนี่มีราคา <laughs> แล้วลุงพรเนาะ
ครับผม
นี่วันที่
หนึ่งร้อย
ขาข้างนี้มันหักเลยช่วยอะไรไม่
เก้า
อ๋อ
ค่อยได้
ครับ
มันไขมันขอบ
ยากอยู่ครับ ต้องนั่งเก้าอี้ครับ
โอ้ป๋าตังเยอะเนี่ยจบ จบมานี่จบสองคันเลยเนี่ย
เออ
สามคันกับช่วงล่าง
ป๋าบอก
ป๋าบอกมาหมดแล้ว
หมดแล้วหมดตังค์เลยนะ
มา
สาม
ครับผม
ตอนแรกมันกลับไปละ
นั่งอีกได้จ้ะ
ครับ ครับ
เอาทายหน่อย
ครับครับผมครับผมครับท่านครับเอาไปใช้ก็ทำให้คูณ
ขอบคุณหลายๆเด้ อ จ้า
เอาไป ขนเงินขนทอง
จ้า ลุงพรจะขับไปให้เนี่ย
บอยขับไปร้านช่างโชคครับ
เมื่อขับไป
ครับผมครบเลยครับ
ร้านร้านน่ะ
ครับขับไปถึงร้านเลยครับ
ครับครบเลยครับ
เดี๋ยวให้เขาสอบเสร็จจะฝึกครับ
ครับ
อ๋อครับ
ก็อ่ะถ่ายรูป
ตอนตอนนี้ยังไม่กล้าครับหรอก
แน่ ตรงนี้มาอีกแล้ว
แม่ เออดีแล้วดีแล้วหมามองเลยดีถ้าหมาไม่มองเนี่ยไม่คือละ
เฮ้ หามอง ครับ ครับ
ขนาดหมายังไม่มองเลยใครจะมามองเนาะ
ครับใช่
อ่าเขียนชื่อป๋าเลย
ชื่อที่อยู่แล้วก็ขอหลังหน่อยขอหลังหน่อย ทางไหนเนาะเนี่ยเนาะ ไหนตรงไหนบอกที่ลุงพร
นี่ข้าพเจ้า
อ๋อ
ชื่อที่อยู่
อายุ อ๋อ
นี่นะ ผักเกษตรเลยนะ ครับกำลังใหม่ งาม เสียงนิ่มๆไม่ควัน ติดง่าย
อ่า
ติดง่ายด้วย
ไม่มีควันไหล
นี่แหละนี่แหละนี่แหละต้องน้อยนะ
ครับ เอา ถ่ายรูปไหม
เดี๋ยวจะมีแนะนำตาม YouTube ช่างวีระอีกหลายคน เพราะว่าตอนนี้บ้านเพชรเขาไม่เคยรู้จากว่า YouTube ช่างวีระเขามี
โอ้
ตอนนี้เขารู้ละ
ย ครับ
เขาก็จะเปิด search หาละ
เออนี่ป๋าก็ดังนี่ป๋าเข้าช่องด้วยเลยสุดยอดครับ
<laughs> ขอบขอบคุณช่องวีระดั้มแต่ง <laughs> นะครับนี่แหละ
อ่าครับ
ใครโทรมาอ่ะ
เอา
อ๋อ
อันนู้นอันนู้น
ของใครอ่ะ
อันนู้น
ถ่ายรูปไหมครับ
ถ่ายหน้ารถเลย
มาถ่ายไหม
ดีไปลุงพรไป
ถ่ายหน้ารถเลยถ่ายหน้ารถ
ปิดการขายครับท่านผู้ชม วันนี้พี่มิกนี่
อ๋อเราได้
อ่ะ
เฮ้ยถ่ายตะบัน
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
อ่าฝากติดตามนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมจุดกดติดตามช่องวีระดั้มแต่งด้วยนะครับ
ครับแกก็ขายง่าย
จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ครับคลิปนี้ขอลาท่านชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ